สวัสดีค่ะ พบกันใน ep สามนะคะ ตอนนี้ เราก็ทำอุปกรณ์ครบหมดแล้วทั้งตัวพวงทั้งอุบะทั้งดอกตกแต่งแล้วก็เข็มกลัด คลิปนี้เรามาประกอบกันค่ะ เริ่มจากนำอุบะมาอุบะนะคะมา เขามีสามเส้นเราแยกเป็นสองฝั่ง หนึ่งเส้นกับสองเส้น อันนี้ตัวพวงใช่ไหมคะ ตรงนี้เรายังไม่ได้ตัด เอ้ยเรายังไม่ได้ติด กันเนาะ ตัดเชือกออกเลยค่ะ แล้วก็นำเชือกตรงนี้ มัดเข้าไป มัดสามรอบค่ะ กันเขาหลุด มัดเสร็จแล้วก็ตัดค่ะ ตัดเสร็จ จัดลายให้ได้ตามที่เราต้องการ เราอยากได้ลาย เกลียวมากเกลียวน้อยแค่ไหน ตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ยิงกาวเข้าไปข้างในค่ะ อันนี้ ยิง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 ปิดกาวไว้นานไปหน่อยนะคะ กาวก็เลยไม่ไหล พอเสร็จแล้วก็ ใช้แหนบช่วยค่ะ บีบให้กาวเขาติดกัน ให้ตัวพวงเขาติดกันนะคะ กลับด้านไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เหมือนเดิม ยิงกาวเข้าไป พอยิงเสร็จแล้วก็ใช้แหนบเหมือนเดิมค่ะ หนีบ ให้ตัวพวงเขาติดกัน ดูลายด้วยนะคะว่าเขาบิดตามที่เราต้องการไหม พอตัวพวงเขาติดกันแล้วเราก็จะมาติดดอกไม้ตรงนี้ ยิงกาวลงไปตรงนี้ค่ะ พอยิงกาวเสร็จแล้วก็นำดอกไม้ตกแต่งนำดอกกุหลาบที่เราทำไว้นะคะ ติดลงไปเลย เข็มกลัดค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย ยิงกาวลงไป ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เอาแค่กะว่าติดแล้วเข็มกลัดอยู่ ติดลงไปตรงหัวพวงด้านหลังแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เข็มกลัดพวงมาลัยจิ๋ว อยากได้เป็นสีไหนก็สามารถนำไปทำกันได้เลยนะคะ สามารถทำตามได้หรือจะนำไปดัดแปลงก็ได้นะคะ ตามใจชอบเลยค่ะสำสำหรับคลิปนี้หญิงก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ